อ่าอ่าเยี่ยมเยี่ยมหมุนหมุนหมุน อ๋อเก่งมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับคุณป๊าจะพาเอวาไปเล่นบ้านบอลของ Joyliday นะคะ ที่เซ็นทรัลระยอง เรามาดูกันว่าเอวาน้อยจะสนุกขนาดไหนนะ ไปดูกันเลย
เยี่ยม จ๋าจะมาป๊าป๊าจะ
แม่ด้วย
เจอหน้า
จ๋า
ครับ อะไรคะ อะไรคะ โย่
เราไปบ้านบอลกับยีเบิร์
เรา
โอ้จะไปบ้านบอลกับยิงปืน
มีหมาหมุนด้วยไหม โอเค
โอเคไป
อะไรกันครับเนี่ย ดีครับ ว้าว
เต็มแล้วค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวไปไหนคะ ไปบ้านบอลบ้านบอลอยู่ตรงไหน อ่ะบ้านบอลยังไม่เปิด
บ้านบอลยังไหม
แต่เปิดสักเที่ยงครึ่งหรือเปล่า
บ้านบอลเสร็จ เอาไปเล่นยิงไดโนเสาร์ก่อน อ่ะบอลยังไหมเปิด
เปิดยัง เอาสิบ
ร้านบอลยัง
สิบโมงครึ่งลูก
โอ
อีก้สิบนาทีเราไปเล่นนี่กันก่อนไหมไดโนเสาร์ไหม เล่นไดโนเสาร์ก่อน
ไปแลกบัตรก่อนไหม
แล้วกลับมาเล่น
Strike down the ancient demons with the power of their golden dust.
โอ้
Well, my lovely babies,
โอ้
you look delicious enough to
เล่นไหมล่ะเล่นไหม
เอวาอยากเล่นไดโนเสาร์อ่ะ Jurassic Park ว้าว
ได้
ว้าวไดโนเสาร์
อ่า เลยไดโนเสาร์
ป๊าป๊าแฟน
อ่าป้าแปะ
ป๊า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 
อ่าจัดกดเลยกดปุ่มไหมกดปุ่มแดงไหม
แป๊บนึง
อ้าวแม่
เดี๋ยวแม่หามุมที่วางกล้องก่อน
เอากด
รีบแพ้
เอากดไว้ลูกกดไว้กดปุ่มไว้ เดีย อ่า
ไปโดนขวดใหญ่แล้ว บอสมา
โอ้ยว่าโอ้โหไอ้ว่าเก่งมากโอ้โหโอ้โห เยี่ยมมากไอ้ว่านี่แน่ อ้าว มามามา
ว้าวช่วยแม่ด้วย
อ้าวไปว่ายิง โอ้โห เก่งมาก
ช่วยแม่ด้วยอ้ายตุย
ยิงคนทำไมเขายิงไดโนเสาร์ไม่ใช่ว่าเนาะ โอ้ยเสามาเยอะเลยว่ะ อ๋อนี่แหละนี่แหละนี่แหละว่าเก่งมาก นี่ว่าเยี่ยม
ระวังคนคน
เอา โอ้ไม่ทัน
ระวังคน
เริ่มรู้เริ่มรู้ละ
โอ้ยแมลง อ้าว โอ้ยปลาได้ระเบิด
จ๋า ใช่ว่าได้ระเบิดด้วย
ว้าว
นี่ไงระเบิดปลามันซะเลยฮ่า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 
ตัว
โอ้ยไม่ทัน
โอ้บอส
บอสมาแล้วไอ้วะอุ้ยไดโนเสาร์มา
เอา
โดนคนละนัดเลยทีเดียว
มาแล้ว
บอสมาแล้วไอ้วะ
บอสมาแล้ว
เดี๋ยวตัวยิง อ้าวยิง เยี่ยมมากอ้าว
ว้า บอสแนมเข้าไปแล้ว
มานี่ไงไปข้างหลังนี่ไง
แม่เล่นมือเดียวซะด้วย
อ่าไม่เป็นไร
อันนี้แหละ
ยิงเอายิงโอ้ ยิงมาเลยลูกยิงมาเลย อ่า ยังยัง อีกห้านาที ไม่ลืมกันนะ เล่นอะไรดีเนาะเล่นอะไรดี การบอลอีกอีกห้านาที เราอยากเล่นอะไร บาร์น้องเขา บาร์นี้เหรอได้อ่ะ นั่งเลย อืม เอายัง มาแต่แล้วนะ
Okay.
ไป อ่าเยี่ยมเยี่ยมหมุนหมุนหมุน อ๋อเก่งมากกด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 เอากดกดนี้กดนี้ เอาหมุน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 เย้ กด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 
เก่งมากเอวา
หมุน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 เยี่ยมเยี่ยมอ่ะกดอีกกดอีก โอ้ยโอ้โหไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่หมุนหมุนเข้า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 หมุนหมุนเข้าหมุนเข้า เดี๋ยวแล้วหมุนเข้าแล้ว หมุนไม่ไปเหรอ โอ้โห วันนี้ปลาใส่ด้วยเอากดมากดอีกกดอีก เอาหมุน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 เยี่ยมเย้เอากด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  กดนี่ก่อน โอ้โห สู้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  เยี่ยม อ่ะกดกดกดลูกกดก่อนกดตรงกลางก่อน เอาหมุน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 เยี่ยม นี่กดอีกว้าว โอ้โหใช้แมงกะพรุนด้วย เอากดอีกกดอีก อ่า หมดแล้วจบแล้ว เยี่ยม ไอ้เต้ว่าตกปลาทั้งหลายตัวเนาะ มาไปซื้อตั๋วบ้านบอล แล้วอย่ารู้ว่าจอดแต่ลูกวิ่งเลยป่ะ
เอวาเล่นบ้านบอลไหมคะ บ้านบอล บ้านบอล โอ้ ว้าวเคยเอวาได้ ได้แล้วเหรอคะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้เอวาน้อยขอตัวลาไปก่อน
โอ้ระวังค่ะ
ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ รับชมความสนุกกันต่อที่ อี พี สอง นะคะ